สวัสดีค่ะ อาจารย์จ๋าเรณูภูจอมจิตมิ่งพันธ์ค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอ ห้า ข้อที่ควรปฏิบัติสำหรับคนที่ใช้จอนะคะ ไม่ว่าจะเป็นจอโทรศัพท์นะคะ หรือว่าจะเป็นจอโทรทัศน์นะคะ หรือว่าจะเป็นจอคอมพิวเตอร์เองก็ตาม เพราะยุคนี้เป็นยุคของเทคโนโลยีในเรื่องของสารสนเทศหรือว่าการสื่อสารนะคะ จะเห็นได้ว่าไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กเด็กแดงหรือว่าวัยไหนก็ตามนะคะ ทุกวันนี้ใช้หน้าจอกันทั้งนั้นเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน้าจอโทรศัพท์นะคะ ใช้กันเยอะนะคะ ก็เลยมีข้อปฏิบัติ ห้า ประการนะคะมาฝากกันประการแรกเลยนะคะสำหรับคนที่ใช้หน้าจอ เวลาที่ทำงานอยู่บนหน้าจอคอมพิวเตอร์อย่างนี้นะคะ ก็ควรจะมีการเว้นระยะ นั่นคือประมาณทุก สามสิบ นาทีน่าควรจะมีการเปลี่ยนอิริยาบถนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรานั่งอยู่ในอิริยาบถเดิมนานๆนั้น ก็จะมีผลต่อกล้ามเนื้อความตึงอะไรต่างๆ และเกิดความเครียดได้ด้วย ควรจะต้องลุกขึ้นมาบ้างนะคะ ทุก สามสิบ นาที ประการที่สองเลยนะคะ ข้อปฏิบัติก็คือพักสายตา นั่นก็คือเวลาที่ใช้สายตาในจอคอมพิวเตอร์นานๆนะคะ ควรจะมีการพักสายตาโดยการทอดสายตาไปข้างหน้าประมาณ ยี่สิบ ฟุตระยะเวลาช่วงหนึ่งนะคะ หรือว่าจะเป็นหลับตานิ่งๆก็ได้นะคะ ประมาณ ห้า นาทีก็จะเป็นการพักสายตาค่ะ ประการต่อไปนะคะก็คือไม่ควรจะฝืนดูตัวหนังสือขนาดเล็กเกินไป เพราะจะทำให้การทำงานของกล้ามเนื้อตาหรือว่าสายตานี่ทำงานมากกว่าปกตินะคะ ไม่ควรจะฝืน แล้วก็ประการที่สี่นะคะก็คือไม่ควรจะใช้หน้าจอเวลาที่เราอยู่บนยานพาหนะ ในขณะที่เรากำลังเดินทาง เพราะว่าจะเกิดการกระทบกระเทือนหรือว่ามีการสั่นสะเทือนนะคะของตัวหนังสือทำให้การใช้สายตาของเราก็จะต้องทำงานหนักมากขึ้นนะคะ แล้วก็ประการสุดท้ายค่ะ ในการที่จะใช้หน้าจอนะคะ ก็ควรจะต้องปรับแสงสว่างจากหน้าจอให้พอเหมาะ ไม่มืดเกินไปแล้วก็ไม่สว่างจ้าเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ม่านตาของเราหรือว่ากล้ามเนื้อรอบดวงตาทำงานหนักมากขึ้น เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่จะใช้จอนะคะ ก็ควรคำนึง ห้า ประการที่นำมาฝากค่ะ Life and Health Educator นะคะ จากอาจารย์จ๋าเรณูภูจอมจิตมิ่งพันธ์ค่ะ นำความรู้ในการดูแลสุขภาพและการใช้ชีวิตแบบง่ายๆมาฝากนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ